สวัสดีครับสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสอยากจะขอประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่มีความประสงค์จะรับบริการทำหนังสือเดินทาง แล้วก็บริการกงสุลด้านอื่นๆนะครับมารับบริการระหว่างที่สถานกงสุลใหญ่จะจัดกงสุลสัญจรที่วัดป่าธรรมชาติเมืองลาปูเต้รัฐแคลิฟอร์เนียในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 19 และ 20 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับและอีกสัปดาห์หนึ่งที่วัดไทยลอสแอนเจลิสเมืองนอร์ทฮอลลีวูดนะครับวันที่ 26 และก็วันที่ 27 ท่านที่ประสงค์จะจัดทำนัดหมายรับบริการกงสุลสัญจรสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 323-962-9574 หรือสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสถานกงสุล ที่ thaiconsulatela.org นะครับ ขอบคุณครับ